ท่ามกลางความผันผวนของโลก ที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น ราคาทองคำเพิ่งพุ่งทะยานสู่ระดับสูงสุดใหม่ เป็นประวัติการณ์ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน แต่เพียงชั่วพริบตา กลับเกิดแรงเทขายมหาศาลที่ฉุดรั้งราคาลงมาอย่างรวดเร็วทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ภายใต้ฉากหลังนี้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่กลไกตลาดปกติ แต่คือสัญญาณเตือนจากความไม่เชื่อมั่นที่มีต่อธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักถึงอิสระในการดำเนินงานภายใต้เงาของอำนาจทางการเมืองที่คืบคลานเข้ามาแทรกแซงอย่างมีนัยสำคัญ ทำไมกองทุนระดับโลก จึงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสะสมทองคำ ทั้งที่ความหวังในการลดอัตราดอกเบี้ยนั้น แทบจะเป็นศูนย์ในขณะนี้ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังคำพูดของผู้นำที่ส่งผลสะเทือนไปทั่วกระดานหมากรุกทางการเมือง และเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง ในอีก ยี่สิบห้า นาทีต่อจากนี้ เราจะร่วมกันแกะรอยความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้วิกฤตนี้ เพื่อทำความเข้าใจว่า ท่ามกลางพายุเศรษฐกิจที่รุนแรง และสั่นคลอนไปทั่วโลก ประเทศไทยของเราจะรักษาสมดุลและเสถียรภาพไว้อย่างไร บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง นี่คือเรื่องราวที่คุณต้องรู้เพื่อปกป้องความมั่งคั่ง และก้าวทันทุกเล่ห์เหลี่ยมของตลาดที่กำลังจะเกิดขึ้น นับจากนี้การเดินทางผ่านหลักฐานทางการเงิน ในรอบสัปดาห์ที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคมที่ผ่านมา ช่วยเผยภาพรวมที่ชัดเจนของหมากกระดานนี้ ราคาทองคำเริ่มต้นเปิดตลาดที่ สี่พันห้าร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งจุดนี้เองที่กลายเป็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์พอดีเป๊ะ ก่อนที่จะมีแรงซื้อมหาศาล ดันราคาพุ่งทะยานขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ เป็นประวัติการณ์ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ แม้ในท้ายที่สุดราคาจะย่อตัวลงมาปิดที่ระดับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ แต่การที่จุดเปิดและจุดต่ำสุดเป็นราคาเดียวกัน สะท้อนให้เห็นว่าแรงซื้อเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบ และคุมเกมอย่างเบ็ดเสร็จตลอดทั้งสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหาภา ในขณะที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุ สิบ ปี พุ่งสูงถึงร้อยละ สี่จุดสองสอง ซึ่งโดยปกติแล้ว ปัจจัยเหล่านี้ควรจะเป็นแรงกดดันอย่างหนักต่อราคาทองคำ แต่ครั้งนี้ทองคำกลับวิ่งสวนทางอย่างน่าอัศจรรย์ คำถามที่สำคัญคือ ใครคือผู้ขับเคลื่อนเกมนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ ข้อมูลจากเครื่องมือวัดความน่าจะเป็นทางการเงิน บ่งชี้ว่า ตลาดให้โอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในสิ้นเดือนมกราคมนี้ เพียงร้อยละ สี่จุดสี่ เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากจนแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดขึ้น แต่ในทางกลับกัน กองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลับตัดสินใจเข้าซื้อทองคำครั้งใหญ่มหาศาลถึง สิบจุดแปดเจ็ด ตัน ที่ราคาเฉลี่ย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ การกระทำที่สวนทางกับสถิตินี้ บอกเราว่าเงินทุนก้อนโตไม่ได้รอคอยการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยอีกต่อไป แต่กำลังมองข้ามช็อตไปสู่ความเสี่ยงที่ลึกซึ้งกว่าเดิม นั่นคือการขาดความเชื่อมั่นในตัวสถาบันที่คุมเกมเศรษฐกิจเอง เมื่อพิจารณาสัญญาณทางเทคนิค เราพบภาพของความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่หลังความร้อนแรง ดัชนีวัดกำลังการซื้อแสดงค่าที่ระดับ เจ็ดสิบสาม ซึ่งตามตำราถือเป็นสภาวะที่มีการซื้อมากเกินไป เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่วิ่งมาจนร้อนจัด แต่ในขณะเดียวกัน ดัชนีวัดแรงส่งของราคาในระยะสั้นกลับอยู่ที่ระดับ สามสิบสอง เท่านั้น ความย้อนแย้งนี้บอกเราว่าตลาดกำลังมองหาเหตุผลที่จะหยุดพักหายใจหลังจากพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ประกอบกับสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียที่มีความแตกต่างกัน โดยอินเดียเริ่มชะลอการซื้อ เนื่องจากราคาสูงเกินไป แต่ในฝั่งจีนยังคงมีความต้องการที่แข็งแกร่ง เนื่องจากใกล้เทศกาลสำคัญ ซึ่งเป็นปัจจัยที่จะช่วยพยุงไม่ให้โครงสร้างขาขึ้น พังทลายลงง่ายๆ นอกจากนี้ การที่ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลาง เริ่มลดลงชั่วคราว ได้ทำให้ค่าความเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์ ถูกถอดออกไปบางส่วน ภาพรวมทั้งหมดนี้จึงเป็นบทสรุปว่า ทองคำกำลังอยู่ในสภาวะที่ถูกดึงและดันไปพร้อมกัน โดยมีแรงผลักจากความกังวลเรื่องดอกเบี้ย แต่มีแรงดึงที่ทรงพลังกว่าจากความไม่แน่นอนของธนาคารกลาง และแรงซื้อสะสมจากผู้เล่นรายใหญ่ที่คอยรองรับอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลัง ความผันผวนที่ดูเหมือนไร้ระเบียบ คือแผนการที่ถูกวางไว้บนกระดานหมากรุกของเหล่าผู้คุมกฎทางการเงินระดับโลก ซึ่งหากเราใช้หลักการแกะรอยเส้นทางการเงิน หรือการติดตามกระแสเงินทุนอัจฉริยะ เราจะเห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้เปลือกนอกของตัวเลขเศรษฐกิจที่ฉาบฉวย ในขณะที่ผู้เล่นรายย่อยกำลังตื่นตระหนกกับตัวเลขการจ้างงาน หรือถ้อยแถลงรายวัน กองทุนทองคำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก กลับตัดสินใจกวาดซื้อทองคำเข้าคลัง เป็นจำนวนมหาศาลกว่า สิบจุดแปดเจ็ด ตัน ที่ระดับราคาสูงลิบลิ่ว การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการฉีกกระชาก หน้ากากของความเชื่อมั่นเดิมๆ ออกจนหมดสิ้น ท่ามกลางบรรยากาศที่ตลาดส่วนใหญ่ยังคงถูกหลอกล่อด้วยตัวเลข ความน่าจะเป็นที่ว่า ธนาคารกลางสหรัฐ จะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ คำถามสำคัญที่ทำให้เหล่านักลงทุนแทบหยุดหายใจคือ เหตุใดเงินทุนก้อนโตจึงกล้าเดิมพันสวนทางกับตรรกะพื้นฐานเช่นนี้ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ก็น่าหวาดหวั่น เพราะพวกเขากำลังมองเห็นความร้าวฉานในความน่าเชื่อถือของกรรมการ ผู้คุมกฎ เมื่อเงาของอำนาจทางการเมืองเริ่มคืบคลาน เข้าสู่สถาบันการเงินที่เคยเป็นอิสระ ความเสี่ยงเชิงระบบ จึงกลายเป็นต้นทุนใหม่ที่ถูกบวกเข้าไปในราคาทองคำ นี่ไม่ใช่การซื้อเพื่อเก็งกำไรจากส่วนต่างราคาในระยะสั้น แต่มันคือการแสวงหาที่มั่นสุดท้าย ก่อนที่พายุใหญ่จะพัดทำลายความเชื่อถือในสกุลเงินหลักของโลกจนย่อยยับ กระแสเงินทุนที่ไหลเข้าสู่ทองคำอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางดัชนีเงินตราที่แข็งแกร่ง คือหลักฐานชั้นดีว่า หมากเกมนี้กำลังถูกเปลี่ยนมือจากมือที่มองไม่เห็น ไปสู่มือของผู้ที่เตรียมพร้อม รับมือกับความพินาศ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ มัวแต่จดจ้องอยู่กับความเคลื่อนไหวของเส้นกราฟที่สั่นไหวรายวัน แต่เหล่าพยัคฆ์ทางการเงินกลับกำลังซุ่มรอโอกาสในมุมมืด พวกเขาเข้าใจดีว่าความเงียบสงบก่อนพายุใหญ่นั้นเป็นเพียงภาพลวงตา การสะสมพลังของทองคำในครั้งนี้ เปรียบเสมือนการขยับหมาก เพื่อปิดประตูแพ้ในกระดานแห่งอำนาจที่เดิมพันด้วยความมั่งคั่งของประชาชาติ ยิ่งเราขุดลึกลงไปในร่องรอยของกระแสเงินที่ไหลผ่านพรมแดนจากตะวันตกสู่ตะวันออก โดยเฉพาะแรงดึงดูดจากพญามังกร ที่กักตุนทรัพยากรล้ำค่านี้อย่างไม่ลดละ ยิ่งทำให้เห็นชัดว่า ภาพลวงตาของเสถียรภาพกำลังจะถูกทำลายลงในไม่ช้า แต่นี่เป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็นเหนือผิวน้ำเท่านั้น เพราะเบื้องลึกใต้กระดานหมากรุกที่รุ่มร้อนนี้ ยังมีรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ซึ่งเกี่ยวข้องกับความลับทางการเมืองที่กำลังจะถูกเปิดเผยในลำดับถัดไป และมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ระเบียบโลกทางการเงินที่เรารู้จักต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ในบทที่ สี่ นี้เราจะมาฉีกกระชาก หน้ากากของกลไกตลาด เพื่อเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกระดานหมากรุกแห่งอำนาจ ที่ทำให้เหล่านักลงทุนแทบหยุดหายใจ สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือความลับที่ถูกเปิดเผยในสัปดาห์นี้ ไม่ใช่ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่แห้งแล้ง แต่คือการก้าวก่ายครั้งสำคัญที่สั่นคลอนรากฐานความเชื่อมั่นของระบบการเงินโลก นั่นคือการส่งสัญญาณจากผู้นำฝีปากกล้าอย่าง นาย Donald Trump เกี่ยวกับการคัดเลือกผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐ คนใหม่ การเคลื่อนไหวนี้เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณเตือนว่า กรรมการผู้คุมกฎเหล็กทางการเงิน อาจไม่สามารถรักษาความเป็นกลางได้อีกต่อไป เมื่อความเป็นอิสระของธนาคารกลาง ถูกท้าทายด้วยเงาของอำนาจทางการเมือง ตลาดจึงเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เรียกว่า ค่าความเสี่ยงที่ตัวกรรมการ หรือส่วนต่างราคาความเสี่ยงทางการเมืองรูปแบบใหม่ นี่คือคำตอบที่ว่าทำไมราคาทองคำถึงพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ สวนทางกับความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์สหรัฐและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ยังอยู่ในระดับสูง นักลงทุนไม่ได้เพียงแค่กลัวว่า เศรษฐกิจจะพังทลาย แต่พวกเขากำลังหวาดระแวงว่าผู้ถือหางเสือเรือใหญ่กำลังถูกชี้นำโดยแรงกดดันทางการเมือง จนอาจตัดสินใจผิดพลาดได้ทุกเมื่อ ท่าทีของรองประธานธนาคารกลาง ที่ออกมาย้ำนโยบายการคงอัตราดอกเบี้ย ในระดับสูงต่อไปเป็นเวลานาน กลับกลายเป็นเพียงหมัดตรงที่ส่งผลกระทบในระยะสั้นเท่านั้น เพราะในสายตาของนักลงทุนรายใหญ่ ความเสี่ยงเชิงสถาบันเช่นนี้ มีความรุนแรงและซับซ้อนกว่าเรื่องของดอกเบี้ยหลายเท่าตัว มันคือการเติม เชื้อเพลิง แห่งความไม่แน่นอน เข้าไปในราคาของทองคำโดยตรง เมื่อกรรมการผู้เป่านกหวีด เริ่มถูกมองว่ามีความลำเอียง ทองคำจึงกลายเป็นที่มั่นสุดท้ายที่ผู้คนวิ่งเข้าหาเพื่อรักษาความมั่งคั่งจากการก้าวก่ายของอำนาจรัฐ การวิเคราะห์แบบเจาะลึกนี้ ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น จากจุดเล็กๆ อย่างคำพูดของนักการเมืองคนหนึ่ง ขยายผลไปสู่ความสั่นคลอนของระบบการเงินระดับโลก ความเสี่ยงที่ตัวกรรมการนี้เอง ที่เป็นเสมือนพายุเงียบ ที่คอยซัดสาดเข้าหาฝั่ง และมันกำลังเปลี่ยนมุมมองการลงทุนในทองคำไปอย่างสิ้นเชิง แต่ทว่านี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความโกลาหล เพราะในบทถัดไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงสมรภูมิที่แท้จริง นั่นคือการปะทะกันของตัวเลขเงินเฟ้อ และข้อมูลเศรษฐกิจ ที่จะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่รอวันปะทุขึ้นในสัปดาห์นี้ ในขณะที่โลกกำลังมัวเมาอยู่กับกระแสข่าวลือทางการเมือง แต่สำหรับนักลงทุนผู้ชาญฉลาด ตัวเลขและสถิติคือความจริงที่ไม่เคยโกหก เมื่อเราดำดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของการวิเคราะห์ทางเทคนิคในสัปดาห์นี้ เราจะพบกับความย้อนแย้งที่น่าพิศวง เปรียบเสมือนพายุที่กำลังก่อตัวใต้ผิวน้ำที่ดูนิ่งสงบ หลักฐานชิ้นแรกคือ ดัชนีวัดกำลังการซื้อขายสัมพัทธ์ที่พุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ เจ็ดสิบสาม ซึ่งตามตำราการลงทุนถือเป็น ภาวะที่มีการซื้อมากเกินไป หรือเครื่องยนต์ที่กำลังร้อนจัดจนใกล้ขีดจำกัด แต่ทว่า ในทางตรงกันข้าม ดัชนีวัดแรงส่งของราคาในระยะสั้น กลับขยับตัวอยู่ที่ระดับ สามสิบสอง เท่านั้น ซึ่งสะท้อนถึงสภาวะที่กำลังเริ่มฟื้นตัวจากจุดต่ำ ความย้อนแย้งระหว่างเครื่องยนต์ที่ร้อนแรง และความเร็วที่เริ่มแผ่วลงนี้ บอกเราว่า ตลาดทองคำกำลังอยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อของการปรับฐานเพื่อสะสมกำลังครั้งใหญ่ หากคุณตัดสินใจกระโดดเข้าใส่ในจังหวะที่ยอดดอย โดยไร้แผนการ คุณอาจกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ถูกวางไว้อย่างแนบเนียน ความตึงเครียดทั้งหมดนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่วันพิพากษา นั่นคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งเป็นวันที่ระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจชุดใหญ่ จะถูกจุดชนวนขึ้นพร้อมกัน หัวใจสำคัญอยู่ที่ ดัชนีราคาจากรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐาน ซึ่งเป็นมาตราวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐทีให้ความสำคัญมากที่สุด ตลาดคาดการไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง หากตัวเลขจริงออกมาสูงกว่านี้เพียงนิดเดียว กระแสความกลัวเรื่องการคงอัตราดอกเบี้ยสูง จะกลับมาพัดกระหน่ำตลาดทองคำทันที พายุลูกนี้ไม่ได้มาเพียงลำพัง เพราะยังมีข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ที่จะออกมาตอกย้ำภาพรวมความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจ หากเงินเฟ้อยังคงเหนียวแน่น และเศรษฐกิจยังดูดีเกินไป อัตราผลตอบแทนพันธบัตร รัฐบาลจะดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรง และกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่กดดันราคาทองคำให้ดิ่งลงสู่แนวรับสำคัญ แต่นี่คือโอกาสสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อม เพราะหากตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่คาด มันจะเป็นเชื้อเพลิงมหาศาลที่ส่งให้ทองคำทะลุทะลวง ผ่านจุดสูงสุดเดิมไปสู่ระดับ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ได้อย่างง่ายดาย การเข้าใจในรายละเอียดเชิงลึกนี้ จะช่วยให้คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นที่เดินตามเกม แต่เป็นผู้ที่คุมเกม และมองเห็นโอกาส ท่ามกลางความโกลาหลที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่พายุทางเศรษฐกิจและการเมืองกำลังโหมกระหน่ำไปทั่วทุกมุมโลก จนสร้างความระส่ำระสายให้กับมหาอำนาจมหาศาล แต่เมื่อเราหันกลับมามองที่ประเทศไทย เราจะพบกับภาพความแตกต่างที่น่าสนใจยิ่ง ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหาร และสถาบันการเงินในระดับสากล ประเทศไทยของเรายังคงยึดถือปรัชญาการดำเนินนโยบายที่เน้นความมั่นคง และผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง นี่คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า ศิลปะแห่ง การดำเนินนโยบายแบบต้นไผ่ ที่รู้จักกันดีในทางการทูตและเศรษฐกิจ คือการรู้จักลู่ไปตามลม แต่ไม่เคยหักโค่นท่ามกลางวิกฤตที่รุนแรง เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อราคาทองคำภายในประเทศของเรา ข้อมูลระบุว่า ราคาอ้างอิงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราที่ระดับประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาท ต่อหนึ่งหน่วยเงินตราสหรัฐชอ ในขณะที่ตลาดโลกกำลังสับสนกับทิศทางของดอกเบี้ย และแรงกดดันทางการเมือง แต่กลไกการตลาดทองคำในไทยยังคงมีความแข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ระดับ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท และ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ค่าทางสถิติ แต่เป็นเครื่องสะท้อนถึงกรอบป้องกันความเสี่ยงที่นักลงทุนชาวไทยได้สร้างขึ้น เพื่อรองรับพายุจากภายนอก บทเรียนล้ำค่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คือการเรียนรู้ที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติ ให้เหนือกว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่ไร้ข้อยุติ ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาสมดุล ระหว่างความต้องการทองคำที่แข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชีย กับการปรับตัวให้เข้ากับระเบียบเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง การที่เรามีความเข้าใจในรากฐานของความมั่นคง และไม่ตื่นตระหนกไปตามกระแส ข่าวที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราสามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้ สิ่งที่น่าชื่นชม คือสถาบันและแหล่งข่าวชั้นนำในบ้านเรา เช่น หนังสือพิมพ์เดอะเนชั่น ที่คอยให้ข้อมูลอย่างรอบด้าน และตรงไปตรงมา ช่วยให้คนไทยสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดบนพื้นฐานของความจริง ท่ามกลางความวุ่นวายของกระดานหมากรุกโลก ความมั่นคงของประเทศไทยจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า หากเรารู้จักวางตัวและวางแผนการลงทุนอย่างมีสติ เราย่อมสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ในที่สุด เมื่อเราเข้าใจถึงเบื้องหลังของกระดานหมากรุก และความผันผวนของระบบการเงินโลกแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนทุกท่านในขณะนี้คือ เราจะเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดให้เป็นแผนการปฏิบัติที่จับต้องได้จริงอย่างไร ในโลกของการลงทุนทองคำความรู้นั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่การมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนและมีวินัย คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้คุณอยู่รอด และเติบโตได้ท่ามกลางพายุแห่งความไม่แน่นอนนี้ กลยุทธ์หลักที่เราควรพิจารณาในสัปดาห์นี้คือ การรอจังหวะซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมา เนื่องจากโครงสร้างราคายังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แม้จะมีการพักฐานบ้างก็ตาม สำหรับทองคำในตลาดโลก เราได้กำหนดโซนแนวรับสำคัญไว้สองระดับเพื่อเป็นจุดพิจารณา ระดับแรกคือบริเวณ สี่พันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเหมาะสำหรับการย่อตัวในสภาวะตลาดปกติ และระดับที่สอง ซึ่งเป็นฐานที่แข็งแกร่งมาก คือ สี่พันห้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หากราคาตกลงมาถึงจุดนี้ ด้วยความตื่นตระหนกจากข่าวสารที่คาดไม่ถึง โดยมีเป้าหมายในการทำกำไรอยู่ที่ระดับสูงสุด เดิมคือ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และเป้าหมายถัดไปที่ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการกำหนดจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเกินความคาดหมาย สำหรับท่านที่เน้นการลงทุนในทองคำไทย เราควรอ้างอิงราคาตามค่าเงินบาทที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์ จุดเข้าซื้อที่น่าสนใจจะอยู่ที่ระดับ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท และ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท โดยกำหนดเป้าหมายทำกำไรไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และต้องตั้งจุดตัดขาดทุนไว้อย่างเคร่งครัดที่ หกหมื่นหกพันหกร้อย บาท เพื่อความปลอดภัยของเงินทุนในระยะยาว อย่างไรก็ตาม หากสถานการณ์เปลี่ยนไป และราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ย่อตัวลงมาให้เราได้สะสมพลัง เรายังมีแผนสำรองคือ การซื้อตามน้ำ เมื่อราคามีแรงส่งทะลุแนวต้านสำคัญ ในกรณีที่ทองคำโลกสามารถทะลุผ่านระดับ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง เราสามารถพิจารณาเข้าซื้อตามได้ ที่ราคาประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ และ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ตามลำดับ ส่วนทองคำไทย จุดซื้อตามน้ำจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท โดยมีเป้าหมายถัดไปที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และเป้าหมายไกลที่สุดที่ เจ็ดหมื่นหกร้อย บาท การเลือกใช้แผนการใด แผนการหนึ่งนั้น ต้องขึ้นอยู่กับการยืนยันจากตัวเลขทางเศรษฐกิจที่แท้จริง และระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ไม่ใช่เพียงแค่การคาดเดาตามอารมณ์ชั่ววูบนอกจากตัวเลขราคาแล้ว สิ่งที่นักลงทุนต้องเตรียมพร้อม คือสภาพจิตใจที่มั่นคง ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดใหม่ ความโลภมักจะเข้ามาครอบงำ จนทำให้เราลืมวินัยในการบริหารเงินทุน การวางแผนแบ่งเงิน ลงทุนออกเป็นหลายส่วน จะช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความผันผวนได้อย่างมีสติ นี่คือบทพิสูจน์ว่า ในโลกของการเงินที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง ผู้ที่เตรียมพร้อม และมีกลยุทธ์ที่รอบคอบเท่านั้น ที่จะสามารถรักษาความมั่งคั่ง และคว้าโอกาสทองนี้ไว้ได้อย่างแท้จริง โดยสรุปแล้ว ทองคำยังคงทำหน้าที่เป็นราชาแห่งความมั่งคั่ง ในสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความผันผวนรุนแรงนี้ แม้ว่าเราจะเห็นการพักฐานของราคา หลังจากที่เพิ่งสร้างสถิติสูงสุดใหม่ ไปสดสดร้อนๆ แต่แรงสนับสนุนจากกลุ่มทุนขนาดใหญ่ระดับโลก เป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่า แนวโน้มหลักยังคงมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง บทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ คือการเลิกยึดติดอยู่เพียงแค่ตัวเลขบนหน้ากระดาน แต่ต้องฝึกมองให้เห็นถึงหมากเกมทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอำนาจทางการเงิน อย่าเพียงแค่ตั้งคำถามว่า อัตราดอกเบี้ยจะลดลงเมื่อไหร่ แต่จงตั้งคำถามว่า ความน่าเชื่อถือของสถาบันที่คุมกฎนั้นยังคงหลงเหลืออยู่มากน้อยเพียงใด ในฐานะคนไทย การรักษาความสงบและมั่นคงดั่งต้นไผ่ท่ามกลางพายุทางเศรษฐกิจระดับโลก จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรานำพานาวาแห่งความมั่งคั่ง ก้าวข้ามความไม่แน่นอนนี้ไปได้อย่างสง่างาม การที่ท่านรู้จักวางแผนและปกป้องทรัพย์สินของตนเองในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น แต่คือการสร้างรากฐานที่เข้มแข็งให้กับครอบครัว และเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชาติในระยะยาว หากท่านเห็นว่าการเจาะลึกในวันนี้มีประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต และการลงทุนของท่าน โปรดร่วมกันกดถูกใจ และแบ่งปันข้อมูลนี้ออกไป เพื่อให้พี่น้องชาวไทยของเราได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง และก้าวทันเล่ห์เหลี่ยมของตลาดโลกไปพร้อมๆกัน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อสถานการณ์ ในกระดานหมากรุกนี้ โปรดร่วมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองที่ชาญฉลาดของท่านไว้ที่ด้านล่างนี้ แต่ก่อนที่จะจากกันไป โปรดระลึกไว้ว่า สิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าเรื่องของธนาคารกลางกำลังเริ่มปรากฏร่องรอยให้เห็นในเงามืด และมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าสิ่งที่เราเคยพบเจอมาทั้งหมด ในคลิปถัดไป ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงความเสี่ยงที่ซ่อนเร้นนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เหล่านักลงทุนระดับโลก ยังไม่กล้าพูดถึงในที่สาธารณะ อย่าลืมติดตามชมเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ